ร้านพูลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อมือสองเข้าใหม่นะคะ นี่ค่ะ e-band กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกสเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ หลักพันเท่านั้นเลยนะคะแม็กเวลค่ะออฟลึกๆอย่างนี้นะคะ แปดพันเก้าร้อย นะคะ เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเลยนะคะนี่ค่ะออฟลึกนะคะ มี e-band ห้ารูนะคะ ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ ยี่สิบ ค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใบพัดนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ หยดน้ำงานยาชิงานเลนโซ่นะคะ ราคาไม่แรงเลยนะคะ อันนี้คือที่เข้าใหม่นะคะ ด้านในยังมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่สเปคกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กอีแบนกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก กว้าง แปดจุดห้า ทั้ง สี่ วงนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเอาไปอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ค่ะก็เป็นแม็กกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงเหมือนกันนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชุดนี้จะดอกยางแน่นๆเลยนะคะ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดนี้สภาพใหม่กิฟเลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ สเปคกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีด้านนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึกนะคะ เอ็น ห้า อาร์ เอส อาร์ นะคะ ล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ออฟลึกๆเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลย เดี๋ยวขอกระโดดไปด้านหลังก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้แม็กใบพัดนะคะ ใครหาแม็กใบพัดนะคะ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้แม็กใบพัดขอบ สิบแปด นะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ใครหาแม็กใบพัดไม่ควรพลาดนะคะ ล้อสวยเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้นะคะ แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ราคานี้นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะชุดนี้นะคะได้ทั้งแม็กทั้งยางสี่ล้อเลยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะชุดนี้นะคะแม็ก ที อี สามเจ็ด เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ค่ะนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ยางลิตโตนะคะ นี่ค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะชุดนี้แม็กอีแบนกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะยางฮีโร่ อาร์ วัน วัน นะคะแก้มขาวนะคะใช้ยาวๆเลยนะคะใส่รถ ห้า รูนะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ มาด้านหน้าต่อนะคะกระโดดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลออฟลึกออฟกระมังนะคะยาง ยางปี ยี่สิบสอง นะคะชุดนี้นะคะเดี๋ยวขอดูอีกรอบยางปี ยี่สิบสาม ค่ะนะคะนี่ค่ะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะแม็กเวลออฟลึกออฟกระมังค่ะยางปี ยี่สิบสาม หลักพันเท่านั้นเลยนะคะยางหน้า สอง สี่ ห้า สิบ สี่ ห้า สิบแปด คู่หลัง สอง เจ็ด ห้า สี่ สิบ สิบแปด ดอกยางแน่นๆเลยนะคะชุดนี้นะคะยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะชุดนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ Mac เอ็น ห้า อาร์ เอส นะคะเป็นล้องานหนุ่มเม้งใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะยางหน้า สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด คู่หลัง สอง เจ็ด ห้า สี่ สิบ สิบแปด นะคะ แม็กเวลออฟลึกเลยนะคะชุดนี้นะคะ นี่ค่ะดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท แม็ก เอ็น ห้า งานหนุ่มเม้งนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ ชุดนี้แม็กเวลนะคะ เอ็น ห้า ล้องานหนุ่มเม้งเหมือนกันนะคะนี่ค่ะใครหานะคะลายนี้นะคะยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะปี ยี่สิบสอง นะคะ ปี ยี่สิบสอง ค่ะดอกยางแน่นๆหนาๆเลยใช้ยาวๆนะคะล้อสวยยางสวยไม่มีรอยเลยนะคะชุดนี้นะคะ นี่ค่ะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ใส่รถหกรูตัวสูงค่ะนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้แม็กเวลออฟลึกออฟกระมังเหมือนกันเลยนะคะยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะเอาไปราคา แปดพันเก้าร้อย บาทแม็กเวลออฟลึกสวยๆอย่างนี้นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะล้อสวยๆเลยนะคะอันนี้นะคะดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ชุดนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นหยดน้ำนะคะหยดน้ำออฟโรดเรามีสองชุดนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กหยดน้ำงานยาชินะคะยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะดอกยางนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ แปดพัน เก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะล้องานไทยนะคะ ชุดนี้ค่ะล้อแม็กวันงานเลนโซ่นะคะล้องานเลนโซ่เลยนะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ แต่ว่าชุดนี้ล้อสวยยางสวยเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ดอกยางแน่นทุกเส้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อรถเก๋งมาใหม่หนึ่งชุดนะคะ ใครหาสวยมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ แม็กที ที ซี หนึ่งร้อยห้า นะคะ นี่ค่ะ แม็ก ที ซี หนึ่งร้อยห้า ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า ขอบ สิบห้า ค่ะ ใส่รถเก๋งสี่ลูกนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ว้าวแน่นอนนะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท ฟังไม่ผิดนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สวยมากนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็ก ที ซี หนึ่งร้อยห้า ลายใหม่ด้วยนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท เอาไปเลยค่ะ รถเก๋งมาใหม่นะคะ หนึ่งชุดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็กเวล อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ อันนี้ล้อ ดี วัน เอส อาร์ งานเลนโซ่ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาท แม็กเวลชุดนี้ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองแปดห้า สี่สิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ นะคะ แล้วก็มี แม็ก เอส อี สามเจ็ด ชุดนี้ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กใบพัดชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ แม็ก อาร์ อี สามสิบ ยางสวยเลยนะคะ ล้อสวยด้วยนะคะ สีเดิมค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะ ออฟลึกงาน Emotion R ใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แม็กใบพัด อาร์ ที จี นะคะ ล้องานเลนโซ่ขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาท แม็กใบพัด อาร์ ที จี ล้องานเลนโซ่เลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ การยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะคะ มี หนึ่ง ชุดเลยนะคะ เป็นล้อใหม่รัดยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ การยก เอส ยู วี นะคะ กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ แม็กใหม่แกะกล่องนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มี ที อี สามเจ็ด สีดำหยอดแดงนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ เวลชุดนี้นะคะ ล้องานไทยค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มาด้านหลังเลยนะคะ ชุดนี้แม็กก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ ใส่รถตัวเตี้ยได้หลักพันเลยนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะใบพัดนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้นะคะแม็กตรงรุ่นนาวาร่ายางตีแถมนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูมาชมได้นะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดจังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าใครอยากมีล้ออยากจะมา turn นะคะ ใครมีล้อเดิม หรือว่าล้อแต่งสภาพไหนก็ได้นะคะ อยากจะมา turn นะคะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกนะคะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ